สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับร้านบัณฑิตเกษตรพันธ์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงวิธีการคำนวณนะคะ ปริมาณยาฆ่าหญ้าผสมกับน้ำนะคะว่าผสมแบบไหนใส่อัตราเท่าไหร่นะคะ ที่ทำให้หญ้าตายสนิทนั่นเองค่ะอ่าเดี๋ยววันนี้นะก็จะมาเล่าเป็นแบบประสบการณ์ในการขายคร่าวๆนิดนึงเนาะพอดีว่ามีลูกค้านะคะซื้อยาฆ่าหญ้าจากร้านอื่นนะแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะไม่มียี่ห้อที่ร้านเราขายอะเนาะแกก็มาแล้วบอกว่าเอาอันเนี้ยไปใช้แล้วหญ้ามันไม่ตายนะอ่าตายแบบไม่เยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยของแกมันมีปัญหาเกิดขึ้นอ่าทีนี้แกก็เลยมาที่ร้านเรานะแล้วก็ถามว่าใช้ยาฆ่าหญ้าตัวไหนดี ทีนี้เราก็เลยถามกลับไปนะกับกับลูกค้าว่าแกผสมยังไง เพราะว่าการที่เราผสมยาฆ่าหญ้าแล้วหญ้ามันไม่ตายเนี่ยมันเกิดจากหลายเหตุหลายปัจจัยเนาะไม่ว่าจะเป็นน้ำสะอาดพอไหมเราใส่ปริมาณยาตรงตามอัตราข้างขวดหรือเปล่า หรือหญ้าเนี่ยมีความอ่อนต้นอ่อนต้นแก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแตกต่างกันออกไปนะมันมีหลายเหตุหลายปัจจัยแล้วก็ยังมีเรื่องของฝนด้วยนั่นเองนะคะที่สำคัญช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนด้วยค่ะอ่าทีนี้พอเราถามลูกค้ากลับไปนะคะว่าใส่ปริมาณยาเท่าไหร่นั่นเองนะลูกค้าบอกว่าใส่สองแกลลอนต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะทุกคนซึ่งสองแกลลอนต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรเนี่ยคือยามันจะจางมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามนะที่เป็นยาฆ่าหญ้านะคะใส่แค่สองแกลลอนมันไม่พออยู่แล้วค่ะอ่าวันนี้นะก็เลยจะมาคำนวณสูตรนะคะในการผสมยากับน้ำนะคะแบบง่ายๆให้ดูไปดูกันเลยค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นยาไกลโฟเซตแล้วก็ฟูกลูโฟซิเนตนะที่เราขายอยู่นะเดี๋ยวก็จะเลือกมาเป็นสักอันนึงนะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันอ่ะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะอ่ะสำหรับตัวนี้อ่ะมาใกล้ๆหน่อยกล้องตากล้องอ่ะอันดับแรกเนี่ยคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการที่จะผสมน้ำกี่ลิตรนะมันก็จะมียี่สิบลิตรนะแบบนี้ถังยี่สิบลิตรนะคะแล้วก็เป็นถังสองร้อยลิตรแล้วก็เป็นถัง หนึ่งพัน ลิตรนั่นเองนะก็จะมีทั้งหมดสามขนาดนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูปริมาณกากันเลยนะขั้นแรกเนี่ยให้เราพลิกข้างหลังนะคะมันจะมีทุกยี่ห้อนะหาคำว่าวิธีใช้ก่อนวิธีใช้ปุ๊บเรามาดูตรงที่ผสมน้ำอ่าให้เราหานี่มันก็จะเป็นยี่สิบลิตรนะพอเราเจอยี่สิบลิตรแล้วมาดูข้างหน้าเลื่อนมานิดนึงอ่าก็จะเจอนี่มันเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะถึงสองร้อยให้เราเลือกที่ตัวหลังสองร้อยมิลลิลิตรนะผสมน้ำยี่สิบลิตรนั่นเองนะอ่าเท่ากับว่าถังยี่สิบลิตรเนี่ยเราก็ต้องผสมยาสองร้อยมิลลิลิตรนั่นเองค่ะ อ่าแล้วก็วิธีตวงนะทุกคนถ้าเกิดใครมีแก้วแบบนี้นะก็จะดีมากๆเลยแก้วที่บอกปริมาณแบบนี้นะคะถ้าเกิดใครไม่มีก็หาซื้อได้นะมันก็จะเป๊ะสุดๆเลยนะอ่านี่สองร้อยมิลลิลิตรก็คือสองร้อยมิลลิลิตรนี่นะเราก็จะใส่ปริมาณยาให้ถึงสองร้อยตรงนี้นะ อ่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอัตราการผสมต่อน้ำยี่สิบลิตรนั่นเองค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นขนาดถังสองร้อยลิตรแบบนี้นะถังใหญ่อย่างนี้เลยอ่าสำหรับอัตราการผสมนะ ง่ายๆเลยนะทุกคนอ่าดูเหมือนเดิมนะ หาตรงที่มันเขียนว่าผสมน้ำสองร้อยเอ้ยยี่สิบลิตรนี่นะ อ่าวิธีคิดง่ายๆมัน เราใช้ผสมน้ำสองร้อยลิตรเราก็แค่เติมศูนย์ไปหนึ่งตัวเท่านั้นเองนะ อ่าเติมศูนย์ตรงนี้ที่น้ำแล้วก็เติมศูนย์อีกตัวหนึ่งที่ยานะ ก็เท่ากับว่าเราจะต้อง ใส่ยาทั้งหมด สองพัน มิลลิลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรนั่นเองนะ อ่า แล้วเราต้องรู้ด้วยว่า หนึ่งลิตรเนี่ยมันมีทั้งหมด หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นนะสำหรับถังสองร้อยลิตรเนี่ยก็จะใช้ยาตัวนี้นะ สองลิตรนั่นเองค่ะ อ่าก็จะใช้ทั้งหมดสองลิตรนะก็คือ สองพัน มิลลิลิตรนะทุกคน อ่าเดี๋ยวต่อมาเราก็จะมาอธิบายเป็นตัวถังขนาด หนึ่งพัน ลิตรกันค่ะแล้วก็สำหรับขนาดน้ำนะถัง หนึ่งพัน ลิตรนะทุกคนอ่าเดี๋ยวเรามาดูอัตรากันง่ายๆเหมือนเดิมเลย ก็คืออย่างที่บอกไปตอนแรกนะให้หาเนื้อวิธีใช้อ่าให้ดูที่ปริมาณน้ำ อ่ายี่สิบลิตรแล้วเราก็เติมศูนย์เข้าไปหนึ่งตัวแล้วก็ปริมาณยาเติมศูนย์เข้าไปหนึ่งตัวเหมือนกันอ่า ก็จะเป็น สองพัน มิลลิลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรนะทีนี้เราต้องการให้มันเป็นปริมาณอ่าผสมน้ำ หนึ่งพัน ลิตร ก็คือเอาสองร้อยเนี่ย คูณห้ามันก็จะได้ปริมาณน้ำ หนึ่งพัน ลิตร เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องคูณเหมือนกันก็เป็น สองพัน คูณห้านะก็จะเท่ากับปริมาณยาที่ต้องใส่น้ำถัง หนึ่งพัน ลิตรก็คือ หนึ่งหมื่น มิลลิลิตรนั่นเองต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะคะหรือคิดง่ายๆก็คือ ยาสิบลิตรต่อน้ำพันลิตรนั่นเองนะ อ่ามันดูเหมือนเยอะนะทุกคนแต่ว่าอันนี้ก็คือมันแล้วแต่ยี่ห้อด้วยนะแต่อันนี้ก็คือเราเลือกยี่ห้อที่มันแบบเออคำนวณง่ายๆมาเป็นตัวอย่างเฉยๆเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นใส่สิบลิตรสิบลิตรเท่ากับกี่แกลลอนล่ะอ่า แกลลอนหนึ่งมีสี่ลิตรนะแล้วเราต้องใส่สิบลิตรก็เท่ากับว่าเราต้องใส่ทั้งหมดสองแกลลอนกับอีกครึ่งแกลลอนนั่นเองค่ะ อ่าก็จะได้น้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะก็คือวิธีการคิดแบบเติมเลขศูนย์เข้าไปที่ตัวท้ายนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นปริมาณยาหรือว่าน้ำเติมศูนย์ก็คือจบคิดง่ายๆเลยนั่นเองนะ อ่ะ แล้วก็อย่าลืมนะมาใกล้ๆอ่าแล้วก็นี่นะทุกคนแก้วถ่ายให้เห็นหน้าจิ๊กก็ได้ถ่ายแบบไกลๆเฉยๆอ่ะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะที่มีแก้วตวงแบบนี้นะที่บอกอัตราเป็นเส้นๆเป็นขีดแบบนี้นะมีตัวนี้ก็จะเป๊ะมากยิ่งขึ้นนะคะในการตวงยาค่ะอาจจะไม่ต้องเป็นแก้วแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าเป็นแบบขวดหรืออะไรก็ได้นะที่มีบอกปริมาณแบบนี้นะคะอ่ายังไงก็ลองไปหาซื้อดูได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดเราหาของได้เนี่ยก็อาจจะปักตะกร้าไว้ให้นะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะยาทุกตัวที่วางอยู่หน้าร้านนะไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านไหนก็ตามนะที่เป็นร้านเกษตรนะ ทุกคนมั่นใจได้เลยว่ายาตัวนี้มันยาคือปริมาณยามันดีจริงๆแล้วผ่านการควบคุมจากกรมวิชาการเกษตรมาแน่นอนอยู่แล้วนะคะอ่าเหมือนกับของกินนะทุกคนของกินทุกอย่างนะในประเทศไทยจะต้องผ่านออย อยู่แล้วถ้าอันไหนไม่มีออยคืออะไรก็คือมันไม่รับรองความปลอดภัยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวยาเนี่ยพวกยาฆ่าหญ้ายาต่างๆที่เกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยมันก็จะต้องผ่านตรงนี้เหมือนกันอ่ามันถึงเขาก็เลยเป็นการรับประกันและการรับรองว่ายาเนี้ยมันใช้แล้วมันได้ผลจริงเปอร์เซ็นต์ยานะคะตรงตามมาตรฐานตามกฎหมายจริงค่ะ